สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ It's a Myth Podcast ที่พาทุกท่านไปค้นหาความจริงกับเรื่องราวความเชื่อต่างๆที่พวกคุณสงสัย วันนี้พบกับพวกเราเติ้ลต้าอีกและก็โน้ตครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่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 มีใครได้ดู The Tinder Swindler หรือยัง ที่เป็น documentary ของ Netflix อะ ที่มันเกี่ยวกับพวกสแกมเมอร์หลอกเงินผู้หญิงบน Tinder มีใครดูยัง
ดูแล้ว
เฮ้ย ดูกับใครอะ
ก็ดูกับมึงเนี่ยแหละ
อ๋อโอเค คืองี้ไม่ใช่อะไร คือเติ้ลน่ะเป็นคนชอบดู documentary ของ Netflix มากๆ และคิดว่าเรื่องนี้น่ะน่าจะเป็นอีกตำนานหนึ่งในหมวดสารคดีของ Netflix เลยแหละ แต่ทีนี้เมื่อพูดถึงคำว่าตำนาน documentary ของ Netflix เนี่ยจริงๆก็มีเยอะมากมายนะครับ แต่ผมจะขอหยิบมาตัวหนึ่งตัวที่เป็นประเด็นที่มีคำว่าเอ๊ะเกิดขึ้น ซึ่งสารคดีนั้นก็คือ Seaspiracy จุดกำเนิดของความคิดที่ว่าการกินปลาทะเลหรือปลาธรรมชาติเนี่ยเป็นภัยต่อระบบนิเวศ เอ๊ะ และจริงๆแล้วเนี่ยการกินปลาทะเลเนี่ยเป็นภัยต่อระบบนิเวศจริงหรือเปล่านะ Seaspiracy เป็นซีรีส์ที่เล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในมหาสมุทร ไม่ว่าจะเป็นปัญหาขยะพลาสติก ซากอุปกรณ์การประมง ระบบทาสในการประมง การใช้เครื่องมือจับสัตว์น้ำทะเลที่ทำลายระบบนิเวศ การจับสัตว์น้ำเกินขนาด และการบริโภคสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ ก็คือพูดทุกอย่างเกี่ยวกับความเน่าเฟะของท้องทะเลในปัจจุบันนั่นแหละครับ โดยใจความสำคัญหลักๆที่สารคดีนี้จะสื่อออกมาก็คือ หยุดสนับสนุนการประมงทะเลนะ หยุดการบริโภคสัตว์ทะเลนะ เพราะมันจะสร้างความชิบหายให้กับธรรมชาติ ฟังดู Impact ดีใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าว่าโดยในความคิดผมแล้วก็นักวิทยาศาสตร์หลายท่านนะฮะคนก็รู้สึกว่าสิ่งที่สารคดีเนี้ย ต้องการจะสื่อเนี่ยมันพยายามมากเกินไป และเลือกนำเสนอประเด็นที่ตัวเองชอบ หรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า cherry picking โดยผู้กำกับเนี่ยพยายามขมวดปมทุกอย่างเข้าด้วยกันครับเพื่อที่จะสร้างเรื่องราวขึ้นมา เช่นการใช้ข้อมูลที่เก่าที่มีตัวเลขหรือผลวิจัยที่สอดคล้องกับความต้องการของตัวเอง โดยไม่สนว่าโลกมันอัปเดตไปถึงไหนแล้ว และสถานการณ์บางอย่างดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนหลายเท่าตัวแล้ว จากที่เมื่อกี้ผมบอกไปว่า Seaspiracy เนี่ยพยายามเน้นความคิดที่ว่าการบริโภคปลาทะเลเป็นปัญหาหลักที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ เรามาดูกันดีกว่าครับจริงๆแล้ว ข้อมูลที่ถูกต้องที่นักประมงวิทยาได้ออกมายืนยันเนี่ยมันเป็นยังไง
ก่อนจะไปพูดถึงปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศกันนะครับ ผมอยากจะขออธิบายก่อนว่าระบบนิเวศทางทะเลเนี่ยมันประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปลาน้อยปลาใหญ่ พืชน้ำปะการัง และก็สัตว์ทะเลอีกมากมาย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับมันก็จะก่อให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติ ถ้ามีส่วนไหนที่ขาดหายไปแล้วก็มันก็จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศโดยรวมทันทีนะครับ ทีนี้ถึงปัญหาอย่างแรกที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของเรานะครับ ก็คือ overfishing แล้วก็ underfishing แปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือการทำประมงที่มีจำนวนมากเกินไป แล้วก็การทำประมงที่มีจำนวนน้อยเกินไป แต่อันนี้ผมจะขอใช้เป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อจะได้ง่ายในการเล่าเรื่องเนาะ มาเริ่มกันที่ overfishing ก่อนนะครับ มันคือการที่เราจับปลาขึ้นมาจำนวนมากๆ ตัวอย่างเช่น การลากอวนจับปลา ที่ลากครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้ปลาขึ้นมาจำนวนมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กปลาใหญ่ หรือแม้แต่ปลาที่เราไม่ได้ต้องการจะบริโภคก็ติดขึ้นมาด้วย หรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ยก็จะไปโดนพวกแนวปะการังใต้ทะเลขึ้นมาด้วยเช่นกัน นั่นนะครับมันก็จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศยังไงล่ะ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ สมมุติครับเราจับปลาแมคเคอเรลจำนวนมากๆ จนทำให้จำนวนของปลาแมคเคอเรลในท้องทะเลเนี่ยมันลดลงไป สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร 1. ปลาใหญ่ที่กินปลาแมคเคอเรลเป็นอาหารเนี่ย มันก็จะเริ่มหาอาหารได้ยากขึ้น แล้วก็มีจำนวนลดลง 2. แพลงก์ตอนเล็กๆที่เป็นอาหารของเจ้าปลาแมคเคอเรลเนี่ยมันก็จะมีจำนวนมากขึ้น เพราะว่าไม่มีปลาแมคเคอเรลไปกินมันนะครับ ผลกระทบเนี่ยมันก็จะส่งเกิดเป็นทอดๆไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้แหละ เช่นเดียวกันกับ underfishing นั่นคือการทำประมงที่น้อยเกินไปแหละครับ อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วจับปลาน้อยเนี่ยมันไม่ดียังไงล่ะ ยกตัวอย่างเช่นเดียวกันนะครับว่าถ้ามีทะเลแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยปลาแมคเคอเรลจำนวนมหาศาล แล้วก็ไม่ได้มีการจับปลาเลย จนทำให้จำนวนของปลาแมคเคอเรลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทวีคูณทวีคูณ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรหนึ่งแพลงก์ตอนเล็กๆที่เป็นอาหารของเจ้าปลาแมคเคอเรลหรือว่าปลาเล็กๆตัวอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีจำนวนไม่เพียงพอ เพราะว่าเจ้าปลาแมคเคอเรลเนี่ยมันมีจำนวนมากเกินไปจนไปแย่งอาหารปลาชนิดอื่นๆ ผลกระทบเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องไปอีกครับนับไม่ถ้วน เพราะว่าปลาชนิดอื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะโดนผลกระทบต่อไปถึงปลาใหญ่ที่กินมันเป็นอาหาร หรือปะการังที่อาศัยอยู่ หรือว่าพืชน้ำอีกมากมายก็ได้เช่นกัน เห็นไหมล่ะครับ ผลกระทบจากการจับปลาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง overfishing แล้วก็ underfishing เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆ โดยปกติแล้วเนี่ยหลาย ๆ ประเทศอะครับเขาก็จะมีการควบคุมการจับปลา โดยเขาจะออกกฎหมายชัดเจนเลยว่าสามารถจับปลาชนิดไหนได้ อันไหนไม่ได้ และมีบทลงโทษอย่างจริงจัง เพื่อรักษาสมดุลของระบบนิเวศอะครับผม
เอาล่ะครับ นอกจากประเด็นของการ overfishing และ underfishing ที่มีส่วนทำลายสมดุลของระบบนิเวศในท้องทะเลแล้วเนี่ย อีกประเด็นเลยที่สำคัญก็คือการบริโภคสัตว์ทะเลที่มากเกินไป โดยเฉพาะสัตว์ทะเลบางชนิดที่มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์แล้วนั่นเอง คือถ้าจะว่ากันจริงๆแล้วครับ การ overfishing ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็เพื่อสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นของผู้บริโภคเองถูกไหมล่ะครับ คือถ้าคนไม่ทานเนี่ย ชาวประมงก็คงไม่จับขึ้นมากันเยอะแยะใช่ไหมล่ะครับ แล้วก็ในโลกนี้เองเนี่ยก็มีสัตว์ทะเลหลายประเภทนะครับที่เข้ากับกรณีดังกล่าว ถ้าเอาที่คนไทยน่าจะรู้จักกันเลยเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ปลาทูน่า ปลาแซลมอน ปลาคอด แล้วก็กุ้งครับ เรียกได้ว่าคุ้นหูกันทั้งนั้นเลยล่ะครับ แต่ถ้าสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์เกิดสูญพันธุ์จริงๆขึ้นมาเนี่ยแล้วการไม่มีอยู่ของมันเนี่ยไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรถ้ามันจะหายไปจากโลกใบนี้ใช่ไหมล่ะครับ นี่แหละครับสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงไม่ควรทานสัตว์ใกล้สูญพันธุ์เพราะเมื่อมันสูญพันธุ์ไปแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตอื่นจะเดือดร้อนเพราะมันในทันที คุณผู้ฟังทุกท่านครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักกับคำว่า Keystone Species ที่จะนิยามถึง species ของสิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่สร้างสมดุลและการคงอยู่ของระบบนิเวศ และการมีอยู่ของมันเนี่ยส่งผลกระทบอย่างยิ่งกับการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตอื่น
มันหมายความว่ายังไงนะ
ขอพูดตามตรงเลยแล้วกันครับ คือหาก Keystone Species ไหนเกิดสูญพันธุ์ไป สิ่งมีชีวิตรวมไปถึงระบบนิเวศที่ขึ้นกับสปีชีส์นั้นเนี่ยก็จะเกิดการผันแปรได้อย่างคาดไม่ถึง ร้ายแรงที่สุดเนี่ยระบบนิเวศนั้นที่มีสิ่งชีวิตมากมายเนี่ยอาจจะหายไปจากโลกนี้ทั้งหมดเลยก็ได้ครับ ด้วยเหตุที่ว่าสิ่งมีชีวิตหลายชนิดเนี่ยมีข้อจำกัดในการดำรงชีวิตค่อนข้างสูง เช่น สิ่งมีชีวิตหนึ่งอาจจะดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการกินสัตว์ชนิดเดียว แล้วถ้าสัตว์ชนิดนั้นดันหายไปเนี่ยสิ่งมีชีวิตนั้นก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่แล้วก็หายไปได้ในตามๆกันเลยครับ สัตว์ทะเลก็มีเยอะเหมือนกันนะครับที่ถูกจัดอยู่ใน Keystone Species นะครับ อย่างเช่นปลาแซลมอน อ่ะ งงละสิว่ามันจะเป็น Keystone Species ได้ยังไง คือเวลาแซลมอนเขาเข้าฤดูวางไข่เนี่ย แซลมอนเขาก็จะตายนะครับ แล้วก็พอแซลมอนตายเนี่ย มันก็จะกลายเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ได้อีกเยอะเลยนะครับ ในพื้นที่ที่มันอาศัยอยู่ แล้วก็หากเกิดเราไป นำมันมาทานจากแหล่งธรรมชาติของมันเนี่ย ยิ่งในฤดูที่มันวางไข่เนี่ย คิดดูสิครับว่าสัตว์อื่นจะอยู่ได้ยังไง อย่าลืมนะครับว่าสิ่งมีชีวิตบางชนิดเนี่ยมันมีข้อจำกัด การกินแซลมอนเนี่ยอาจจะเป็นหนทางเดียวในการเอาตัวรอดของมันก็เป็นไปได้นะครับ ถึงตัวอย่างนี้เนี่ยจะใช้ได้กับสัตว์ทะเลมากมาย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าประเด็นทั้งเรื่องของ Keystone Species ที่เราว่าไป แล้วก็ Overfishing กับ Underfishing เนี่ย จะกระทบกับสัตว์ทะเลที่อยู่ในทะเลจริงๆเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับสัตว์ทะเลที่ถูกเลี้ยงอยู่ในฟาร์มต่างๆนะครับ
ใช่แล้วครับ พอมาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยคำถามต่อมาที่ต้องถามกันต่อก็คือ รู้ไหมครับว่าฟาร์มปลาหรืออุตสาหกรรมที่เรียกว่า aquaculture เนี่ยมีขึ้นเพื่อจุดประสงค์อะไร เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเดาออกกันแล้วนะครับ ฟาร์มปลาเนี่ยมีขึ้นเพื่อมาแบ่งเบาภาระในการจับปลาธรรมชาติ และตอบสนองกับความต้องการของผู้บริโภคอย่างเราๆนั่นเอง โดยปกติแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะมีการสืบพันธุ์เพื่อรักษาเผ่าพันธุ์สืบต่อไปนะครับ บางพันธุ์เนี่ยมีรอบในการสืบพันธุ์บ่อยออกลูกออกหลานรอบนึงได้เยอะ อ่ะ อย่างเงี้ยก็ดีไป แต่ในกรณีปลาฟาร์มเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า อัตราการออกลูกออกหลานของปลาธรรมชาติเนี่ยมันไม่สามารถเทียบเท่ากับความต้องการในการบริโภคที่เพิ่มขึ้นตลอดเวลาของประชากรโลกเราได้เลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยก็ปลาบางสายพันธุ์ที่เราชอบกินกันคงหมดหายไปจากโลกนี้แน่นอน นั่นแหละครับเลยเป็นที่มาของการทำฟาร์มปลาเพื่อการบริโภคนั่นเอง
แปลว่าคุณภาพปลาฟาร์มมันทดแทนหรือเทียบเคียงกับคุณภาพปลาธรรมชาติได้เหรอครับ
พูดตรงๆเนี่ยก็คงไม่ได้หรอกครับเอาเป็นว่ามาดูกันคร่าวๆดีกว่าว่าปลาฟาร์มเนี่ยมีข้อดีข้อเสียข้อได้เปรียบหรือข้อเสียเปรียบที่มันแตกต่างกันยังไงบ้างดีกว่านะครับ เริ่มจากข้อดีกันเลยครับเรื่องแรกเลยครับ ปลาฟาร์มเนี่ยช่วยลดการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาพวกปะการังอะไรพวกนี้ได้รวมทั้งลดการจับปลาชนิดอื่นๆที่เราไม่ต้องการหรือที่เรียกว่าแบบ by catch ได้นั่นเอง ลองคิดภาพการออกไปจับปลาในท้องทะเลดูนะครับพอไปถึงที่ที่อยากจับปุ๊บเนี่ย ชาวประมงก็หว่านแหหว่านอวนลงไปเลยครับ ซึ่งแหหรืออวนที่ใช้เนี่ยนอกจากมันจะจับปลาที่เราอยากจะจับขึ้นมาแล้วมันดันไปดึงเอาพวกปะการัง ปลาสายพันธุ์อื่นๆหรือปลาที่ใกล้จะสูญพันธุ์หรือปลาที่เราไม่ต้องการจะจับขึ้นมาด้วยนั่นเอง เทียบกับฟาร์มปลาที่มีลักษณะรวบรวมปลาที่ต้องการอยู่แล้วและไม่เกี่ยวข้องกับพวกปะการังแหล่งที่อยู่ต่างๆนานาเนี่ยนี่เลยเป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบของปลาฟาร์มนั่นเองนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่อง carbon footprint นะครับ ปลาแซลมอนธรรมชาติสดใหม่จากท้องทะเลส่งตรงถึงมือผู้บริโภคอย่างคุณคิดว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างล่ะครับ ชาวประมงออกเรือไปหาปลาขับกลับ เข้าโรงงานหรือกระบวนการแพ็คของจัดส่งเสร็จปุ๊บก็ส่งตรงมาเข้าปากคุณผ่านทางเรือหรือทางเครื่องบินส่งด่วนนั่นเอง กระบวนการทั้งหมดเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันมีการขนส่งเยอะมากเลย แล้ววัตถุดิบอะไรที่สำคัญในการขนส่งล่ะก็น้ำมันหรือแก๊สธรรมชาตินั่นเองไง ก็เลยกลายเป็นว่าปลาฟาร์มเนี่ยมีการใช้เชื้อเพลิงในการขนส่งเนี่ยค่อนข้างมากทีเดียว ทีนี้เนี่ยลองมองกลับกันนะครับผมในส่วนของปลาฟาร์มบ้างล่ะครับ สมมติเป็นปลาฟาร์มที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ยอะ เอาใหม่ไม่ต้องใกล้บ้านมากก็ได้นะครับอยู่ใกล้ประเทศของเรามากขึ้นก็เพียงพอแล้ว ชาวประมงเนี่ยไม่ต้องขยันเนี่ยขับเรือเข้าออกตระเวนหาปลา แถมลดระยะทางโดยรวมในการขนส่งได้อีกด้วยตรงนี้แหละครับก็เลยเป็นข้อดีอย่างที่2ของปลาฟาร์มนั่นเอง ทีนี้ กลับมามองในส่วนของข้อเสียกันบ้างดีกว่า จะชมแต่ปลาฟาร์มอย่างเดียวก็ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับปลาฟาร์มเนี่ยเช่นเดียวกับปศุสัตว์ชนิดอื่นๆเนาะก็มีการใช้ยาฆ่าเชื้อยาฆ่าแบคทีเรียนั่นเอง เนื่องจากปลาฟาร์มเนี่ยมันค่อนข้างจะอัดแน่นกัน ซึ่งมันมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการติดแล้วก็แพร่เชื้อกันได้เนี่ยก็เลยต้องมีการใส่ยาฆ่าเชื้อลงไปในแท้งนะครับกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ ซึ่งสารพวกนี้เนี่ยก็สามารถตกค้างแล้วก็ถ่ายทอดมาสู่คนที่กินอย่างพวกเราได้นั่นเองนะครับ ขอเน้นตรงนี้นิดนึงเนาะ ถึงแม้ว่าปริมาณสารหรือยาฆ่าเชื้อจะมีการกำหนดอย่างเข้มงวดเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคเนี่ยมีกฎหมายมีข้อบังคับออกมาชัดเจนเนี่ยแต่ก็ไม่ได้แปลว่าปลาฟาร์มทุกตัวหรือฟาร์มปลาทุกที่บนโลกเนี่ย 100% จะปฏิบัติตามเนาะอันนี้ก็เป็น fact อย่างหนึ่งนะครับ เพราะงั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นความเสี่ยง อย่างหนึ่งของการเลือกที่จะบริโภคปลาฟาร์มนั่นเองนะครับผมถ้าจะป้องกันหน่อยเนี่ยก็ลองดูเรื่องของแหล่งที่มาของฟาร์มปลาดีๆละกันนะครับบางประเทศเนี่ยเขาก็เคร่งเรื่องของกฎระเบียบแต่บางประเทศเนี่ยก็อาจจะมีช่องว่างช่องโหว่ตรงนี้ได้ยังไงก็ขอให้ระวังตัวกันดีๆนะครับส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของปริมาณสารอาหารที่จะได้รับที่มันแตกต่างกันระหว่างปลาธรรมชาติและปลาเลี้ยงนั่นเอง มันมีงานวิจัยออกมาครับผมด้วยความที่ปลาธรรมชาติเนี่ยมีโอกาสได้กินอาหารที่มันหลากหลายมากกว่าปลาธรรมชาติเนี่ยจะมีระดับสารอาหารที่สูงกว่าปลาฟาร์มที่ถูกป้อนด้วยอาหารแบบเดิมนั่นเอง ยกตัวอย่างเลยนะครับผมปลาแซลมอนเนี่ย แซลมอนธรรมชาติเนี่ยจะมีระดับของโอเมก้า3มากกว่าปลาฟาร์ม ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับผมว่าโอเมก้า3เนี่ยเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อมนุษย์ ถึงแม้ปริมาณที่ได้รับจากปลาทั้งสองประเภทเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันและเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเนี่ย แต่ในเมื่อตัวหนึ่งเนี่ยมันมีน้อยกว่า มันก็คงยากที่จะปฏิเสธใช่ไหมล่ะครับว่านี่ก็คืออีกหนึ่งข้อเสียเปรียบของปลาฟาร์มนั่นเอง เราย้อนกลับไปที่คำถามหลักของเรื่องนี้กันเลยดีกว่านะครับผม การกินปลาทะเลจากแหล่งธรรมชาติเนี่ยเป็นภัยต่อระบบนิเวศจริงหรือไม่เนี่ยขอสรุปว่าก็ยังไม่จริงนะครับ คือพวกเรากินได้แหละครับผมตราบใดที่การกินของเราเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ชาวประมงหรืออุตสาหกรรมอาหารทะเลเนี่ยมันตื่นตัวเนาะแล้วก็ไปจับปลาจนเกิดสภาวะ overfishing หรือว่า underfishing หรือด้านไปจับปลาที่มันใกล้สูญพันธุ์เข้านะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยคำถามต้นเรื่องเนี่ยพวกเราก็เลยมีความเห็นกันว่ามันกว้างเกินไปมันตีความได้หลายแบบ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้สามารถตอบคำถามให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ต้องทำให้มันเฉพาะเจาะจงมากขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับ
แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าสารคดีนี้มัน จะบั่วหรือเปล่าครับ
อย่างน้อยนี่เรื่องการจับปลาในทะเลเนี่ยมันก็ทำให้ดูเวอร์เกินไประดับหนึ่งละก็ต้องฟังหูไว้หูแหละเนาะ
ผมว่าแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่าสารคดีที่มันเล่ามาทั้งหมดเนี่ย มันจะผิดไปหมดนะครับ เดี๋ยวผมให้ทิมมี่เล่าปิดท้ายหน่อยแล้วกันว่า มีประเด็นไหนในหนังเรื่องเนี้ยที่มันจริงและมันน่าสนใจบ้างไปลองฟังทิมมี่กันดีกว่าครับ
สิ่งหนึ่งเลยที่ Seaspiracy พูดถูกมากๆคือมลพิษจากขยะพลาสติก รู้ไหมครับว่าหลอดพลาสติกที่เราใช้ดูดน้ำกันเนี่ยคิดเป็นแค่ 0.03% ของพลาสติกในท้องทะเลเองนะ และขยะที่แท้จริงในท้องทะเลก็คืออวนจับปลาต่างหากล่ะครับ ซึ่งถ้าคิดเป็นตัวเลขแล้วก็อยู่ที่ประมาณอย่าตกใจนะ 46% ของพลาสติกทั้งหมดในท้องทะเล ซึ่งถือเป็นสัดส่วนขยะพลาสติกที่มากที่สุดเลยล่ะครับรองลงมาก็คืออุปกรณ์เดินเรือ ถุงพลาสติกแล้วก็อื่นๆ ซึ่งเราสามารถมองได้ว่าการออกเรือก็คือการสร้างขยะพลาสติกนั่นแหละครับ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหานี่ไม่ใช่ว่าเราจะหยุดการออกประมงนะครับ แต่ควรจะเป็นการปรับปรุงการประมงให้สร้างขยะเท่ากับศูนย์มากกว่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือแรงงานทาสในการประมงของประเทศไหนนั่นหรอ ก็ของประเทศไทยไง ที่คนงานและลูกเรือถูกใช้งานอย่างผิดกฎหมาย แน่นอนครับว่าปัญหานี้มันมีอยู่จริงในอดีต ก็ตอนที่เราย้อนกลับไปเมื่อตอนประมาณช่วงปี 2014 ที่มีรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้มากมาย เกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย การทารุณกรรม และก็การฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ประเทศไทยก็ได้เดินหน้าปราบปรามและแก้ไขอดีตที่เกิดขึ้นไปมากแล้วนะครับ แต่ถ้าถามว่า ตอนนี้ยังมีอยู่อีกไหม ผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับ เป็นความลับของรัฐบาลเขานั่นแหละ โอเคครับผม เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ฟัง อัดแน่นอัดเต็มไปกับการเปิดโปงความจริงเกี่ยวกับท้องทะเล เดี๋ยวผมจะสรุปรวบยอดประเด็นอันนี้จากพี่ต้าอีกนะครับ ที่ว่าการกินปลาทะเลเนี่ยเป็นภัยต่อระบบนิเวศมันเป็นจริงหรือเปล่า ก็ขอสรุปแบบโชว์ๆนะครับว่าไม่จริงนะครับ การบริโภคปลาทะเลเนี่ยด้วยตัวของมันเองมันไม่ใช่การทำลายระบบนิเวศ แต่การบริโภคปลาที่เกิดจาก overfishing นั่นแหละครับ ที่ทำให้ระบบนิเวศพังทลาย รวมไปถึงการบริโภคปลาที่ใกล้สูญพันธุ์หรือการทำลายประชากรปลาอย่างถาวรนั่นแหละครับ ที่ทำให้ทะเลของเรานั้นตายลง อีกเรื่องที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องการรับข้อมูลครับ ถึงแม้ว่าเราจะดูสารคดี ผมอยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยลองตั้งคำถามเกี่ยวกับสารคดีที่ดูทุกครั้งนะครับว่าข้อมูลมันเป็นยังไง มัน make sense หรือเปล่า แล้วพอหลังจากดูจบเนี่ยอยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยลองไปศึกษาหาข้อมูลต่อเพื่อยืนยันอีกทีว่าเนื้อความที่ได้รับเนี่ยเป็นความจริงและเชื่อถือได้ ก่อนจะปักใจเชื่ออะไรนะครับ ก็สำหรับ episode นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามชมได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ